ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวต่อไปกับผู้สูงอายุกันบ้างหลายๆคนเนี่ยได้รับข่าวดีกันมาแล้วได้ฟังกันมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองไล่เลียงให้ฟังว่าอายุช่วงไหนนะครับจะมีการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะครับในระดับขึ้นไปเท่าไหร่นะครับซึ่งข่าวดีของผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการครับผมรัฐบาลเตรียมปรับฐานเบี้ยผู้สูงอายุสูงสุดเดือนละ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีการสั่งหน่วยงานตอนนี้เร่งศึกษามาเสนอครม.เพื่ออนุมัติอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องนี้นะครับนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการรายงานผลการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่หนึ่งนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีการรับทราบข้อเสนอเรื่องของการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยจากคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการทางสังคมแห่งชาติและก็ให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้กลับไปศึกษาให้คำนึงถึงประโยชน์และก็ความคุ้มค่ารวมไปถึงให้นำกลับเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีการพิจารณาให้ความเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งซึ่งข้อเสนอก็น่าสนใจมากๆนะครับอืม
ใช่แล้วค่ะข้อเสนอมีดังนี้นะคะ โดยกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมีการปรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ ถ้าเกิดใครมีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เป็นเดือนละ เจ็ดร้อย บาทจากเดิมเนี่ยได้
อืม
หกร้อยบาท
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จากเดิมอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทใช่ไหมคะ จะได้เป็นเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิดคุณมีอายุ
อืม
แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จากเดิมได้เดือนละ แปดร้อย บาท คุณจะได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท และถ้าเกิดคุณมีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จากเดิมเนี่ยได้ หนึ่งพัน บาทถ้วน จะเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขณะที่กลุ่มของผู้พิการเองนะคะ จากเดิมจะได้อยู่ที่ แปดร้อย บาทใช่ไหมคะ มีการปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะ
ใช่แล้วครับ